สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาพบกับคุณครูฟิล์ม วันนี้ครูฟิล์มจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดค่ะ วันนี้ทำแบบฝึกหัดวิชาเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กนะคะ ให้เด็กๆ ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ สามสิบแปด หน้าที่ สามสิบแปด จะเป็นฤดูร้อน ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ฤดูร้อน อากาศร้อนจัดควรอยู่ในร่ม ดื่มน้ำบ่อยๆให้คลายร้อน โอเคค่ะ ให้เด็กๆคัดคำตามรอยปะนะคะ แล้วก็ระบายสีฤดูร้อนให้สวยงาม ถ้าเราร้อนฤดูร้อนเราจะต้องทำยังไงคะ เราจะต้องอาบน้ำหรือว่าอาจจะดื่มน้ำเย็นๆให้รู้สึกคลายร้อนนะคะ ฤดูร้อน เขียนตามรอยปะเลยนะคะ โอเค จากนั้นก็ให้เด็กๆระบายสีภาพฤดูร้อนให้สวยงาม เมื่อระบายเสร็จแล้วนะคะ ก็เปิดมาหน้าที่ สามสิบเก้า หน้าที่ สามสิบเก้า จะเป็นฤดูหนาว ฤดูหนาวนะคะ ให้เด็กๆพูดตามคุณครู ฤดูหนาว อากาศเย็น เราต้องใส่เสื้อหนาๆ ให้ร่างกายอบอุ่น โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จากนั้นก็ให้เด็กๆคัดคำตามรอยปะ แล้วลากเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกันค่ะ เขียนฤดูหนาว ตามรอยปะเลยนะคะ ดอเด็ก โอเค จากนั้นเรามาลากเส้นจับคู่กันค่ะ ภาพที่หนึ่ง ที่สอง คนที่สาม โอ้ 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 คนที่สามนะคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ ก็ให้เด็กๆหยิบวิชาวิทยาศาสตร์ขึ้นมาค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์ เปิดมาหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการลอยการจมให้เด็กๆระบายสีภาพสิ่งที่ลอยน้ำได้ค่ะ มาดูกัน กระดาษกับไม้บรรทัดเหล็กเด็กๆคิดว่าอันไหนจะลอยน้ำคะ กระดาษ ให้เด็กๆระบายสีกระดาษลงไป ต่อไป เมื่อเสร็จแล้วมาดูกระมังที่สองกัน ไม้บล็อกกับลูกบอล อันไหนจะลอยน้ำคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าอันไหนเอ่ย คิดว่าน่าจะเป็นลูกบอลนะคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ หน้าที่ ยี่สิบสาม จะเป็นเกี่ยวกับแรง ให้เด็กๆระบายสีภาพที่ออกแรงน้อยกว่านะคะ ภาพที่หนึ่งกับภาพที่สอง ภาพไหนที่ออกแรงน้อยกว่าคะ ภาพที่ ภาพที่สอง ให้เด็กๆระบายสีภาพที่สองนะคะ อีกสองข้อให้เด็กๆทำเอง แล้วคุณครูจะเฉลยนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพไหนบ้างที่ออกแรงน้อยกว่านะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อนี้ ภาพที่เท่าไหร่คะ ออกแรงน้อยกว่า ภาพที่สอง ถูกกันไหมเอ่ย ต่อไปมาดูรถไฟขบวนที่สองกัน รถไฟขบวนที่สอง เด็กผู้ชายเตะบอลภาพที่หนึ่งหรือว่าภาพที่สองคะที่ออกแรงน้อยกว่า ภาพที่หนึ่ง ภาพนี้นะคะ ภาพที่หนึ่งออกแรงน้อยกว่า ถูกไหมคะ ต่อไปมาดูรถไฟขบวนที่สาม เด็กเขากำลังแกว่งชิงช้า ภาพไหนเอ่ย ภาพที่หนึ่งหรือว่าภาพที่สองคะ ภาพที่หนึ่งหรือว่าภาพที่สองคะ ที่เด็กๆเขาออกแรงน้อยกว่า ภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพนี้นะลูก จะออกแรงน้อยกว่า เด็กๆระบายสีกันถูกหรือเปล่าเอ่ย ต่อไปเดี๋ยวเราไปทายพยัญชนะกันนะคะ แล้วก็ตัวอักษรกับตัวเลขกัน เด็กๆจะทายถูกกันไหมนะ ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทายกันนะคะเด็กๆ ว่าเด็กๆจะทายถูกกันหรือเปล่าเอ่ย วันนี้ไม่มีรูปภาพให้เด็กๆทายนะ มาดูกันค่ะ จะเอาตัวอะไรดีนะ อ่ะ ตัวเลขกันก่อนนะคะ มาดู เลขนี้เลขอะไรคะเด็กๆ เลขหนึ่ง ต่อไป ลบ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  เลขอะไรนะ อ่ะ ตัวนี้เลขอะไรนะ เลขอะไรคะ เลข เลขสาม เลขสามนะคะ ต่อไป อันนี้เลขอะไรเอ่ย เลข เลขสี่ อันนี้จะเป็นเลขสี่นะคะเด็กๆ อ่ะ ลบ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  ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูพยัญชนะกันนะคะ พยัญชนะตัวนี้ตัวอะไรนะ ตัวนี้ตัวอะไรคะเด็กๆ กอไก่ ต่อไป ต่อไปตัวอะไรดีนะ ตัวอะไรคะ งองู งองูนะคะตัวนี้ ต่อไป เอาเป็นภาษาอังกฤษกันบ้าง ภาษาอังกฤษตัวนี้ตัวอะไรคะ ง่ายมากเลย ตัวอะไรเอ่ย ตัว A A apple แปลว่าแอปเปิ้ล ต่อไป ตัวอะไรคะ ตัว C C cat แมว ตัวต่อไป ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ขีดลงมา แล้วก็โค้งครึ่งหนึ่ง เรียกว่าตัว ตัว D D dog สุนัขนะคะ อ่ะ ลบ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  โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
So.